ได้ไง ถ้าวางก็คือวางยาว
โอ้ซื้อกระถางมาวาง
เพราะว่าจะปลูกถ้าปลูก
จะปลูกสักสี่กระถาง
ก็ต้องปลูกดิน เพราะว่าถ้าขุดลงไปก็เจอท่อเขาอะ
เหรอไม่ใช่มาจากทางโน้นเหรอตะวันออกเหรอ
ป้ามาจากตะวันตกของเราก็มาจากตะวันตก แล้วมันก็ผ่านหน้าบ้านเรายาวเลย
แล้วบ้าน ครูปทุมวัน
ฮะเขาอยู่ฝั่งเขาไง
ครู เนอะ
เออ มาแล้วก็ต่อมาในบ้านยายบัตรยายบัตรเขาก็ ซื้อท่อเองนะซื้อยาวจนสุดถึงเมนนอนมานะต่างคนต่างซื้อกันนะ
เหรอ เหรอ
เสียค่าสายเอง ไม่ได้แบบไม่มีเมนผ่านหน้าบ้านเรา
เมนอยู่ริมถนนใหญ่
ไม่มีริมถนนใหญ่หรือริมคลอง
โอ้ บ้าบอแล้วใครบ้านใครจะมีใช้แล้วเนี่ย
ซอยนั้นว่าไม่มีเมนเลย มีเมนมาจากข้างหน้าก็คือมาข้างหน้าก็มาถึงบ้าน บ้านใครวะ บ้านตรงบ้านยาย เดี๋ยวนะ ไม่มีเมน